คอนเสิร์ตทุกวันเลยฮะ ใช่ทัวร์ตอนนี้เยอะมากเลย ก็ถ้ามีน้องตอนนี้ยุ่งแน่เลย เราไม่มีเวลาดูเขาก็ต้องต้องอีกสักปีนึงอะผมว่าใช่ให้ทุกคนแบบเข้าที่ คือจริงๆอะน้องก็ก็งานแน่นเหมือนกันครับ ตอนนี้กำลังทำอัลบั้มคือ ผมว่าน้องก็ได้พ่อมาเต็มๆอ่ะเขาก็อยากจะมีเพลง อยากจะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ดีครับผมเห็นเขามีความสุข ผมก็อยากให้เขาลุยให้เต็มที่ พอจบตรงนี้แล้วค่อยเดินหน้า
มาดูหนุ่มคนนี้ค่ะเขาแต่งเรียบร้อยแล้วแต่งมา สามปีแล้วนะชีวิตความรัก
อืม เออ
happy ดีครอบครัวดีนะคะแต่ว่าหลายคนยังรอคอยว่าถามอีก
อืม
พี่โดมเมื่อไหร่จะมี baby สักที
เออเออเออ
เราก็รอพวกความน่ารักของทั้งคุณโดมแล้วก็คุณภรรยาคุณเมทัลนะคะต้องบอกว่าคู่นี้น่ารักมากนะคะเขาจะมาเปิดเผยให้ได้ฟังกันและที่สำคัญค่ะพูดถึงทริปที่ไปทัวร์ยุโรปกันนะคะกับครอบครัวทั้งสองครอบครัวเลยเป็นอย่างไรไปฟังจากคุณโดมค่ะ
อืม อืม
ครับก็พาสองแม่นะฮะแม่ยายกับคุณแม่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกสนาน ครับไปเที่ยวไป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 ยุโรปมาใช่ครับยังเลยยังคือตอนเนี้ยทุกคนทำงานกันหมด
ทริปกระชับ
แล้วก็พอเราเปิดมาสามสามสี่เดือนเนี้ย คอนเสิร์ตทุกวันเลยฮะใช่ทัวร์ตอนนี้เยอะมากเลย ก็ถ้ามีน้องตอนนี้ยุ่งแน่เลย เราไม่มีเวลาดูเขาก็ ต้องต้องอีกสักปีนึงอะผมว่าใช่ให้ทุกคนแบบเข้าที่ คือจริงๆอะน้องก็ก็งานแน่นเหมือนกันครับ ตอนนี้กำลังทำอัลบั้มคือ ผมว่าน้องก็ได้พ่อมาเต็มๆอ่ะเขาก็อยากจะมีเพลง อยากจะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ดีครับผมเห็นเขามีความสุข ผมก็อยากให้เขาลุยให้เต็มที่ พอจบตรงนี้แล้วค่อยเดินหน้า ไม่กดดันเลยครับเข้าใจเพราะว่าเราเราเราเป็นคู่ที่เราแต่งกันมา สาม ปีแล้วอ่ะเข้าปีที่ สี่ ทุกคนก็ก็ก็ถามแม่ผมยังถามเลย คือน้องอ่ะสามสิบสอง เรายังมีเวลาไงครับ ใช่อย่างบางคนเนี่ยเขาต้องเขาต้องเร่งแล้ว เพราะว่า เพราะว่า เอ่ออาจจะอายุด้วยอะไรด้วยตัวแปรมันมี แต่ว่าอันนี้เนี่ยน้องยังยังมีเวลาอยู่ ผมก็ยังอยากไปแคมปิ้งอยู่ยังอยากทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ยังอยากอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามีแล้วเราต้องทำหน้าที่ให้ดีแล้วผมว่ามันหายไปเลยล่ะ สามถึงห้า ปีแน่นอนใช่ไหมครับ ทางเมทัลเขาญาติเยอะด้วยผมญาติไม่เยอะมีแต่คุณแม่โอ้คราวนี้ก็ต้องมีหลานย่าหลานยายหลานเอ๊ะผมโดนหลายรอบแล้วหลานย่าหลานยายหลานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจะจะ happy แน่นอน เรียกว่าคิวเดินสายพาพาลูกไปเยี่ยมก็ใช่พาลูกไปทัวร์ประมาณนั้น
พาลูกไปทัวร์ทัวร์ทัวร์ญาติ
อืม
ตอนนี้ก็มีหลานย่าหลานยาย
เออแต่คู่นี้ก็น่ารักนะคือเขามีค่วามรู้สึกว่าเขาเข้าใจแฟนเขานะตะกี้ที่โดมพูดประโยคที่ชอบมากเลยนะ
นะ คะ ค่ะ อ่า
คือเขาชอบของเขา
เออ
คือแบบว่าแฟนเราชอบอะไรอ่ะมีหน้าที่ก็คือเราคอย
ค่ะ
support สนับสนุนเออ
เนาะ ต่างคนต่างยุ่งเลยนะคะเขาเป็นศิลปินทั้งคู่นะ
อืมดู ใช่
นะคะ
นะครับเป็นคู่รักที่เข้าใจกันมากๆ